สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับทางช่องร่มโพชาแนลนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่แปลงข้าวนะครับ ไก่ทองคำ80นะครับ หรือว่าข้าวสายพันธุ์ MGC1 นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เดินทางมาได้ที่ 76 วันแล้วนะครับ ซึ่งข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ อายุการเก็บเกี่ยวอยู่ที่ 80 วันนะครับ เนื่องจากผมนะครับทำช่วงฤดูหนาวนะครับ ในถ้าเกษตรกรท่านใดนะครับ ในปีหน้านะจะทำข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ ในช่วงฤดูหนาวนะครับ ก็มาติดตามคลิปผมได้นะครับ เพราะข้าวจะค่อนข้างที่จะยืดอายุการเก็บเกี่ยวพอสมควรนะครับ โดยประมาณผมคิดว่าน่าจะยืดประมาณ 12 วันนะครับ จากปกตินะครับ ก็นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาพูดถึงนะครับ ข้าวนะครับ การดูแลข้าวช่วงท้องนะครับ การทำให้ข้าวรวงใหญ่นะครับ สูตรเทคนิคเลยของผมนะครับ การทำให้ข้าวรวงใหญ่นะครับ ควรจะดูแลให้ถูกจุดนะ ก็คือให้ถูกที่นะครับ ก็หลายคนนะครับเข้าใจผิดนะครับ คิดว่าบางคนใส่ปุ๋ยรุ่น2นะครับ รุ่นที่1นะครับ ใส่ช่วงข้าวอายุ1เดือนนะครับ ส่วนรุ่นที่2นะครับ ใส่ข้าวที่อายุประมาณ50วันนะครับ หรือว่าใส่ช่วงรับท้องไปเลยนะครับ มันก็ได้นะครับ แต่มันก็จะได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ เพราะอะไรนะครับ ข้าวรวงใหญ่ไม่ใหญ่นะครับรวงจะยาวนะครับรวงจะยาวรวงจะใหญ่ไม่ใหญ่นั้นนะครับ เขาจะขึ้นอยู่กับ ต้นนะครับ ถ้าต้นใหญ่นะครับรวงเขาก็จะใหญ่นะครับ ต้นเล็กรวงก็เล็กนะครับ ส่วน การ ทำเมล็ดข้าวให้เต่งก็อีกเรื่องนึงนะครับ ส่วน บางคนบอกว่าใส่ปุ๋ยนะครับ ช่วงรับท้องเนี่ย เพื่อจะให้รวงใหญ่รวงยาว เอาความอย่านะครับ หลักการนี้นะครับ เชื่อไม่ได้ 100% เลยนะครับ ช่วงที่เราใส่ปุ๋ยรับท้องนั่นคือการเพิ่มน้ำหนักให้รวงนะครับ การเพิ่มแป้งเพิ่มธาตุอาหารนะครับ ให้ต้นข้าวนะครับ ให้เมล็ดเขาเต่งสมบูรณ์ให้มากที่สุดนะครับ ก็อย่างเช่นนะครับ เมล็ดข้าวออกมาแล้วนะครับ50เมล็ด1รวงนะครับ เราใส่ปุ๋ยนะครับ ไม่ใช่ว่าเมล็ดข้าวจะเกิดขึ้นใหม่นะครับ เป็น100เมล็ดมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็คือปุ๋ยช่วงรับท้องนะครับ ช่วยได้แค่ การสร้างเมล็ดนะครับ ให้สมบูรณ์เฉยๆนะครับ ตรงนี้นะครับ สิ่งสำคัญนะสำหรับผมเลยนะครับ แล้วก็สำหรับเกษตรกรพี่น้องทุกคนเลยนะครับ คือเราควรจะเน้นปุ๋ยนะครับ รุ่นที่1นะครับ แล้วก็รุ่นที่2นะครับ ตามลำดับเลยนะครับ ก็ ควรจะเร่งต้นข้าวนะครับ ควรจะเร่งช่วงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เห็นหนาๆเลยนะครับ หนาเลยนะ หนาอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูโคนต้นนะ ว่ามันหนานะครับ เหมือนข้างบนไหมครับ โอ้ยเห็นไหมครับ เห็นความบางไหมครับ เห็นความบางไหมครับอย่าไปเชื่อใครครับว่าข้าวหนารวงเยอะนะนี่นะครับเห็นไหม นะครับผมให้ดูเลยนะครับว่าข้าวผมนะครับ บางจริงนะครับบาง ก็คือบางล่างนะครับแต่มันมาแตกกอนะครับแล้วก็มาบานนะครับแล้วความสมบูรณ์นะครับรวงเยอะนะครับข้าวบางรวงเยอะนะครับ แล้วผมก็เชื่อเลยว่าข้าวของผมนะครับรวงเยอะกว่าข้าวที่หนาๆด้วยนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะตรงนี้นะครับอันนี้ผมไม่ได้คุยนะผมคือพูดตามหลักความจริงเลยนะครับก็เกษตรกรท่านใดที่ยังทำข้าวนะครับยังไม่ประสบความสำเร็จนะหรือว่ายังไม่พอใจกับผลผลิตก็ลองหันมาทำข้าวบางๆนะครับหว่านไม่เกิน2ถังครึ่งดูนะครับอันนี้คือแค่คำแนะนำนะครับส่วนเกษตรกรท่านใดที่ชอบข้าวหนาก็ไม่ว่ากันครับตรงนี้ก็สูตรไขสูตรมันนะครับ แล้วก็ถ้าเกษตรกรท่านใดที่บอกว่าอย่างผมเนี่ย ก็มีหลายคนนะอย่างผมเนี่ยรุ่นที่แล้วผมรุ่นก่อนเนาะที่ทำ89นะครับที่ว่าได้เป็นประวัติศาสตร์ก็คือไร่ละประมาณ125ถังนะครับเกษตรกรหลายคนก็บอกว่าผมนะครับโกงไร่บ้าง โกงนาบ้างก็คือก็ไม่ว่ากันนะครับทุกคนคิดกันได้เนาะแต่ก็อยากจะให้เปิดใจรับนะครับเปิดใจรับเนาะอย่าเป็นน้ำที่เต็มแก้วนะครับเนี่ยลองทำข้าวนะครับให้เสมอกันอย่างเงี้ยครับทั้งแปลงเลยนะครับไม่มีตรงไหนแหว่งนะครับไม่มีตรงไหนเว้านะครับทำให้มันเสมอนะครับไม่ใช่ว่าข้าวจะดีแค่ช่วงนี้นะครับส่วนช่วงนู้นนะครับช่วงนู้นนะครับไม่ดีมันก็ไม่ได้นะครับ แต่ผมเชื่อเลยว่าถ้าข้าวนะครับเกษตรของเกษตรกรที่แบบมันประมาณนี้นะดีประมาณนี้นะครับดีทุกจุดเลยนะครับเวลารถเกี่ยวนี่ไหลบัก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 เสมอกันนะครับ200เต็ม200เต็ม ผลผลิตมันเกินนาแน่นอนนะครับแต่มันก็มีองค์ประกอบนะครับเกี่ยวกับพื้นดินนะครับทั้งความอุดมสมบูรณ์ของดินมันก็ไม่เท่ากันนะความเป็นกรดเป็นด่างนะครับไม่เท่ากันนะครับการดูแลรักษาไม่เท่ากันนะครับ ก็ตรงนี้ก็สำคัญเนาะ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับตรงนี้ นี่ครับผมก็นะครับเดี๋ยวก็จะมา ส่วนผมนะครับอยากจะแนะนำนะครับให้เร่งเลยนะช่วงข้าวช่วงที่อายุประมาณนะครับ ช่วงแรกๆเลยคือข้าวที่อายุประมาณ1เดือนนะครับถึง ช่วงเดือนนึงเนี่ยเดือนนึงสำคัญเลยนะเพราะผมเป็นคนที่ใส่ปุ๋ยเร็วนะครับตั้งแต่ผมใส่ปุ๋ยเร็วนี่ก็คือผลผลิตผมก็เกินนาตลอดนะครับตอนก่อนนะผมใส่ปุ๋ยรุ่นแรกนะครับที่อายุ25วันนะ แล้วก็มาใส่ปุ๋ยรุ่นที่2เนี่ยห่างกัน15วันนะครับแล้วรุ่นที่3ก็ใส่ตอนข้าวออกโผเพนะครับ ก็ผลผลิตเต็มที่ก็90ถังเนาะแต่พอผมปรับเปลี่ยนนะครับมาใช้นะครับวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับในช่วงแรกเลยนะครับตั้งแต่ผมใส่ปุ๋ยประมาณ12วัน13วันนะครับแล้วก็มาใส่อีกรุ่นที่2ที่อายุ26วันก็คือห่างกัน12วันนะครับช่วงแรกนะครับ แล้วก็มาใส่รุ่นสุดท้ายคือช่วงต้นกลมรับท้องนะครับ ก็เฉลี่ยปุ๋ย3รุ่นที่ผมใส่ก็จะอยู่ประมาณ50กิโลต่อไร่นะครับหรือไร่ละ1ลูกนั่นเองนะครับ ก็ผลผลิตก็จะเกินไร่เกินนามาตลอดนะครับการใช้ใส่ปุ๋ยของผมสูตรนี้นะครับ นี่นะครับ ก็หลักการง่ายๆเนาะการให้ข้าวรวงใหญ่นะครับ แล้วก็สำหรับฮอร์โมนนะครับ ที่ผมใช้นะฮอร์โมนที่ผมใช้ ในการ ทำข้าวนะครับ ในการทำข้าวรับรวงนะครับฮอร์โมนที่ผมใช้ก็มีอยู่ตัวเดียวนะครับ ช่วงข้าวท้องนะครับ ที่ผมใส่ก็คือแคลเซียมโบรอนนะครับฟังกันดีๆนะครับ ผมไม่ได้ใส่หลายเที่ยวนะครับ ขวดหนึ่งนี่ก็อยู่ประมาณ200กว่าบาทนะครับ ก็แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ มันจะเป็นแคลเซียมโบรอนนั่นเองนะครับ เป็นธาตุสังกะสีนะครับ ที่ช่วยเรื่องความสมบูรณ์พันธุ์นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ ก็ นี่นะครับ ให้ชมคร่าวๆนะครับ ให้ชมคร่าวๆว่า มันเป็นประมาณนี้นะครับผม ตัวเดียวจริงๆครับ ส่วน เชื้อรานะครับ เชื้อราให้เมล็ดใสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็นะครับ จะใช้ตัวช่วยก็คือการปล่อยน้ำช่วยอย่างที่เห็นนะครับ ให้ดินแห้งนะครับ เดี๋ยวก็ถ้ามันแห้งจัดก็อาจจะเติมน้ำเข้ามานะครับ แล้วก็ อย่างที่สองคือพ่นเชื้อรานะครับอะมูเล่นะ ผมใช้อะมูเล่นะครับ ตัวนี้นะก็ไม่เคยทิ้งสักทีนะครับ มันก็จะมีหลายยี่ห้อนะครับ แล้วแต่เกษตรกรนะครับ จะเลือกใช้กันเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับไม่มีสูตรตายตัวเนาะไอเรื่องฮอร์โมนนะครับใช้กันได้นะครับ แต่ผมจะแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงกากน้ำตาลนะครับ เพราะ ช่วงนี้นะครับข้าวไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ ฮอร์โมนนะครับ ช่วยอะไรเลยนะ ไม่จำเป็นต้องใส่ฮอร์โมนเรื่องพวกช่วยตัวนั้นตัวนี้นะครับ เพราะเราใส่ปุ๋ยนะครับ รับท้องไปแล้วนะครับ ปุ๋ยที่โดนดูดขึ้นจากรากนะครับ จะเป็นปุ๋ยที่ดีที่สุดนะครับ ส่วนปุ๋ยที่พ่นทางปากใบนี่ ก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่มันก็จะมีความเสี่ยงเยอะนะครับ และข้าวมันก็ใช้ได้แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือมันก็จะเสียต้นทุนเราเปล่าๆเนาะผมก็อยากให้เน้นเรื่อง ปุ๋ยทางรากนะครับ จะดีกว่านะครับ ก็นะครับ ก็เนี่ยครับก็มองกันคร่าวๆนะครับ ผมก็พามา ให้ชมกันนะครับ วันนี้ นะครับก็เป็น เทคนิคนะครับ เทคนิคดีๆเนาะเป็นเทคนิคดีๆ ซึ่งเกษตรกรหลายคนก็น่าจะ พอทราบมั่งแล้วนะครับ รวงก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวก็ มาลุ้นกันตอนเก็บเกี่ยวนะ เพราะสายพันธุ์นี้ผมก็ทำเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับสำหรับสายพันธุ์ไก่ทองคำ80นะครับ หรือว่าสายพันธุ์แท้ๆก็คือ MGC1 นะครับ เดี๋ยว ฤดูร้อนปีนี้นะครับ ก็มีน้ำทำนานะครับข่าวดีนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำ คลิปนะครับทำข้าวช่วงฤดูร้อนนะครับ ให้รับชมอย่างต่อเนื่องนะครับว่า ผมจะทำข้าวสายพันธุ์อะไรตอนนี้ก็กำลังเลือกสายพันธุ์อยู่นะครับ โอเคครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ติดตาม ช่องผมมาโดยตลอดนะครับ ช่องนี้นะครับ ผมไม่ใช่เป็นผู้ที่สำเร็จแล้วนะครับ ผมเป็นนะครับผู้ที่ทำการทดลองนะครับ ให้เกษตรกรนะครับ ได้มีแนวทางนะครับในการทำนานะครับ เผื่อใครเป็นมือใหม่เนาะ เอาทำตามผมเป๊ะๆนะครับเพราะผมไม่ได้กักเลยนะครับทำยังไงนะครับ สูตรอะไรดีนะครับ ยาตัวไหนดีนะครับ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับโอเค ก็สวัสดีครับ